ไม่ธรรมดา น้องเรซซิ่งออกสเต็ปแดนซ์เบาๆ คนข้างๆยังชอบ บอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นเรื่อยๆสำหรับน้องเรซซิ่ง ลูกชายสุดที่รักของแพท ณปภา นักแสดงสาวชื่อดัง ที่ในตอนนี้เรียกได้ว่าความแสบมาเต็ม โดยล่าสุดก็ได้มีการออกมาเต้นเบาๆ ทำเอาหลายคนถึงกับฮาลั่น เพราะว่าลีลาท่าทางนั้นได้แม่มาเต็มๆ ไม่แปลกใจเลยที่เป็นลูกชายของแพท ณปภา ตัวแม่แห่งวงการ ซึ่งในวันนี้ทางทีมงานก็ได้มีภาพและคลิปมาฝากกันด้วยค่ะ ลองไปชมกันได้เลยค่ะ
โอ้ Let them know.
เฮ้ย มีลูกคอด้วย
เล่นอะไรอ่ะ